ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในรัชกาลของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งตรงกับวันนี้นั่นเอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันที่สิบธันวาคม ในช่วงนั้นเนี่ยการเมืองมีความผกผัน หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาปกครองโดยคณะราษฎรแล้ว สถานการณ์ของพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยซึ่งเป็นประชาชนส่วนน้อยเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบจากความมีอคติ ของบรรดาผู้เป็นเจ้าใหญ่นายโตในคณะรัฐบาลในขณะนั้น โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กระนั้นเนี่ยเนื่องจากการเข้าร่วมของฝ่ายพลเรือน ในการ ปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นั้นมีพี่น้องมุสลิมเข้าร่วมกันหลายคนเช่นนายแช่มพรหมยงค์รอฮิมุลลอฮ์หรือท่านอดีตจุฬาราชมนตรีแช่มพรหมยงค์ และท่านก็เป็นหนึ่งในเสรีไทย บรรดาพี่น้องในตระกูลศรีจรูน ไม่ว่าจะเป็น นายประวัติศรีจรูนนายบรรจงศรีจรูนนายมูฮัมมัดนายมุสตาฟาศรีจรูนบุคคลเหล่านี้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งในคณะราษฎรที่เข้าร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การดำเนินการของบรรดาบุคคลเหล่านี้แหละที่สามารถในการที่จะทัดทานการ การมองในเชิงลบของภาครัฐที่มีต่อประชาคมมุสลิมในประเทศไทยได้พอสมควร มีการรวมตัวกัน ในช่วงที่เป็นปัญหามากที่สุดนั่นก็คือช่วง จอมพลแปลกพิบูลสงครามเข้ามามีอำนาจ บรรดาบุคคลเหล่านี้เขาได้รวมตัวกัน แล้วก็ ตกลงกันว่าจะจัดงานเมาลิด เขาเรียกว่า งาน เมาลิดส่วนกลาง เขาไม่เรียกงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย การจัดงานเมาลิดส่วนกลางนั้นเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยฮัจญีอับดุลลอฮ์ เป็นประธาน
กริม
นะ จัดกันที่หอประชุมศิลปากร ครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นายเล็กนานาจัดที่บ้านของท่าน นายเล็ก ครั้งที่สาม สองสี่แปดสอง จัดที่บ้านนายเล็กเช่นเดียวกันแต่จัดจัดโดยท่านนายเล็กเนี่ยเป็นประธานในพิธีแต่จัดกันที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ ต่อมาการจัดงานเมาลิดกลางนั้นก็หยุดลงเนื่องจากว่ารัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามโดยการชี้แนะของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นต้นคิดในเรื่องของความคลั่งชาติที่เรียกว่าหลวงวิจิตรวาทการ เป็นคนที่ป้อนข้อมูลในเรื่องของรัฐไทยเปลี่ยนจากประเทศที่ชื่อว่าสยามประเทศกลายเป็นไทยแลนด์ มีการประกาศใช้รัฐนิยมสิบสองฉบับโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม การกินหมากก็ดีการนุ่งจงกระเบน การเดินโดยไม่สวมรองเท้า ลักษณะต่างๆเหล่านี้ถูกยกเลิกในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม เพราะนั้นผลกระทบโดยตรงที่มันมีต่อพี่น้องมุสลิมก็คือเรื่องของภาษาเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องการแต่งกาย เหตุนี้เอง นายแช่มพรหมยงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในเสรีไทยขณะนั้นเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาก็คือสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยยกพลขึ้นบกนะ แล้วประเทศไทยก็เข้าประกาศเข้ากับฝ่ายของญี่ปุ่น นั้นนายแช่มพรหมยงค์เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในเสรีไทยเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับนายบรรจงศรีจรูญซึ่งก็เป็นหนึ่งจากบุคคลที่เข้าร่วมในคณะราษฎรมาก่อนหน้านั้นแล้ว และสองท่านนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของมหาวิทยาลัยอัลอัซฮาร์อัชชะรีฟกรุงไคโรประเทศอียิปต์เช่นเดียวกัน จึงได้มีการตกลงกันว่าจะจัดงานครั้งที่สี่ขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยให้ท่านบรรจงศรีจรูญนั้นเป็นประธานในพิธีเป็นประธานจัดงาน จัดกันที่วังสรานรมท่านพี่น้อง จัดกันที่วังสรานรม และในงานนั้นเนี่ย ทางคณะผู้จัดงานเนี่ยได้เชิญหลวงวิจิตรวาทการซึ่งเป็นต้นคิดในเรื่องของความคิดคลั่งชาติ มีนโยบายนำเอาพระพุทธรูปไปวางไว้ตามโรงเรียนและมัสยิดทั่วประเทศคนคนนี้แหละที่ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งและมีปัญหา บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคนั้นก็ต้องการที่จะเรียกว่าสั่งสอน สั่งสอนหลวงวิจิตรวาทการด้วยการเชิญมาเป็นประธานเปิดงานเมาลิดส่วนกลาง เพราะนั้นพี่น้องจะต้องเข้าใจว่าเวลาเราจะพูดถึงงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในบ้านเรา กับเวลาเราพูดถึงงานเมาลิดในกลุ่มประเทศอาหรับ หรืองานเมาลิดที่บรรดานักวิชาการเมื่อสองร้อย สามร้อยปีก่อนสี่ร้อยปีก่อนห้าร้อยปีก่อนพูดถึงแล้วก็เขียนในตำราเนี่ยจะต้องเข้าใจว่ามันคนละบริบทกันคนละการเวลากันคนละ วาระ ลักษณะงานมีความแตกต่างกันแน่นอนและที่มาที่ไปก็มีความแตกต่างไม่เหมือนกัน ก่อนเปิดงานจะมีการอารัมภบทถึงความอยุติธรรมที่มุสลิมเนี่ยถูกกระทำจากฝ่ายของรัฐ เสร็จแล้วก็ให้หลวงวิจิตรวาทการนั้นเป็นผู้กล่าวเปิด ท่านต่อมาในรัชกาลที่แปดพระบาทสมเด็จ พระอานันทมหิดลเนี่ยสองสี่แปดแปดท่านแช่มจุฬาท่านแช่มเนี่ยก็ได้เป็นจุฬาราชมนตรี การจัดงานครั้งที่ห้าก็เกิดขึ้นโดยท่านประวัติศรีจรูญเป็น ประธานจัดงานจัดกันที่สำนักงานมุสลิมสภาถนนราชดำเนิน ครั้งที่หกก็เช่นเดียวกันครั้งที่เจ็ด สองสี่เก้าหนึ่งนายนิพนธ์สิงห์สุมาลีจัดที่วังสรานรมกลับไปจัดกันที่วังสรานรมอีก ครั้งที่เก้า สองสี่เก้าสามก็ไปจัดที่วังสรานรมแล้วก็ประธานจัดงานก็คนเดียวกันคือนายนิพนธ์สิงห์สุมาลี แต่หลังจากนั้นเนี่ยจอมพลปเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือก่อนหน้านั้นถูกรัฐประหารตอนหลังมาก็รัฐประหารซ้อนก็กลับมาเป็นผู้มีอำนาจอีก เมื่อจอมพลปเนี่ยกลับมาเนี่ยทำให้การดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมการจัดงานเมาลิดส่วนกลางนั้นหยุดไปเป็นระยะเวลาถึงสิบปีด้วยกันจนกระทั่งในที่สุดจอมพลปพ้นจากจากอำนาจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จึงได้เริ่มมีการจัดงานเมาลิดส่วนกลางขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยมีคุณหญิงแสงดาวสยามวาลาจัดกันที่สวนลุมพินีหรือสวนลุม จากการจัดในระดับชาติครั้งนั้นเป็นที่เข้าใจกันว่านั่นเป็นการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่แต่เป็นครั้งที่สิบ มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วถึงเก้าครั้งด้วยกัน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พระท่านจุฬาราชมนตรีต่วนสุวรรณศาสตร์รอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กราบบังคมทูลนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันให้เสด็จเป็น องค์ประธานในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ฉะนั้นเนี่ย งานเมาลิดกลางเนี่ยมันก็มีบริบทที่แตกต่างจากส่วนอื่นอีกแล้ว เพราะนั้นคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์งานเมาลิดกลางจะต้องรู้ที่มาที่ไปของมันซะก่อนว่าในบ้านของเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร กับการไปเอาตำราและนักวิชาการบอกว่าตรงนี้เป็นการกระทำที่เข้าข่ายเป็นมัสยิดมีการแสดงและเล่นของบรรดาพวกนักมายากลอะไรต่อมีอะไรไอ้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดในบริบทในบรรยากาศของคนอาหรับเขา แต่ของบ้านเรามันก็มีบริบทของมันเพราะนั้นต้องคำนึงถึงส่วนนี้ซึ่งเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันด้วย นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพระองค์ก็เสด็จมาเป็นองค์ประธานในคราใดที่พระองค์นั้นทรงติดพระราชกิจเนี่ย ก็จะโปรดเกล้าให้นะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช หรือว่าฟ้าชายเนี่ยได้เสด็จนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะนั้นเนี่ยงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยนั้นจัดมาอย่างน้อยเนี่ยห้าสิบสี่ครั้งแล้วตลอดระยะเวลาหกสิบ หกสิบแปดปีที่ผ่านมา เพราะนั้นนี่อยากที่จะเกริ่นไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของงานเมาลิดกลางที่จะเกิดขึ้นในช่วงของ ปลายเดือนนี้กับต้นเดือนหน้า และเป็นประเด็นสำคัญที่ผมอยากที่จะได้ นะส่งต่อกับท่านอาจารย์ทั้งสองในการที่จะได้นำเสนอในมุมมองของนักวิชาการในด้านของศาสนาก่อนว่าการจัดงานเมาลิดกลาง หรือการจัดงานเมาลิดคืองานที่คล้ายวัน ถือกำเนิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นักวิชาการมีทัศนะอย่างไร
ครับ